สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Forza Horizon 5 อีกครั้ง ในวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวรถคันนี้นะครับสำหรับรถคันนี้ก็คือ Porsche 911 GT3 RS ปี 2023 เรียกว่ามากันเรียบร้อยแล้วนะสำหรับในส่วนของ Horizon Track Day ซึ่งจะเป็นซีรีส์ที่จะมีแต่ Porsche คันใหม่ทั้งหมด 4 คันเลย ซึ่งวิธีการที่เราจะได้คันนี้มาเนี่ย เพื่อนๆจะต้องไปทำในส่วนของตัว Festival Playlist ให้ได้ 20 คะแนนในฤดูร้อนซึ่งเป็นฤดูล่าสุดเลยนะ ใครที่อยากได้ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับ ในส่วนของตัว Festival Playlist มาเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวรถคันนี้ว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้าง นี่เรียกง่ายๆว่าดูจากดีไซน์แล้วนี่โคตรสวยเลยคันนี้ คันนี้นี่เป็นรถ Porsche ที่เขาบอกกันว่าเป็น Porsche ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยทำมาก็ได้นะครับ เพราะว่าคันนี้นี่ได้ชุดแต่งเยอะที่สุดเลยนะ แล้วก็ปีกหลังก็จะเหมือนกับรถฟอร์มูล่าวันด้วยนะสำหรับรถคันนี้ นี่ ตรงนี้เห็นว่ามันจะมีเหมือนเป็น DRS นะ มันสามารถที่จะเปิดได้นะไอ้ตรงสปอยเลอร์หลังตรงเนี้ยนะครับ เปิดเหมือนรถฟอร์มูล่าวันได้สำหรับในส่วนของตัว Festival Playlist อันนี้ผมเก็บได้ 20 point มาแล้วนะ อันนี้ผมเล่นในส่วนของตัว Daily Challenge ไปอันหนึ่งคืออันนี้นะครับ นี่แล้วมี Trial PR Stunt 3 อัน ถ่ายรูปอันหนึง แล้วก็ Rival 2 อันนี้นะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปจะเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ใบไม้ร่วงก็จะเป็น Porsche 911 Dakar ตัวนี้นะ อันนี้จะเป็นสัปดาห์หน้านะครับ อันนี้จะเป็น Porsche 911 GT3 R อันนี้เป็นตัวรถแข่งนะ ต่อไปเป็นฤดูใบไม้ผลิอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Seasonal Championship นี่เลยนะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือเป็นของรางวัลในซีซั่นนี้นะครับ นี่เป็นของรางวัลในซีซั่นนี้นะ จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงอะอันนี้นี่เป็นเครื่อง6สูบนะเนี่ยคันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเครื่อง6สูบ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์หน่อยดีกว่า อันนี้จริงๆก่อนนะนี่ผมว่าไปแต่งทดสอบอะไรมาบ้างแล้วนะ อันนี้เป็น 4.0 ลิตร เป็น 6 สูบ เสียงโคตรดุเลย อันนี้เป็น V12 อันนี้ก็ไม่ต้องพูดเนาะ อันนี้เป็นเดิมๆของ Forza เลยนะครับ V8 Hybrid อันนี้เป็นเครื่อง 6 สูบ 3.2 ลิตร อันนี้แรงม้าเยอะนะเนี่ย อันนี้เพิ่มนิดนึงเอง แต่ว่า V12 เนี่ยเพิ่มเยอะสุดนะครับ อันนี้ผมจะเอาเป็นเครื่องเดิมแล้วกัน อ่ะ เป็นเครื่องเดิมๆไป แล้วก็ในส่วนของตัวขับเคลื่อน2ล้อ อันนี้จะเป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะ เป็นตัวเดิมๆของโรงงาน อ่ะ อันนี้ไม่ใส่แล้วกัน โอเค ประมาณนี้เนาะ อันนี้เดี๋ยวผมว่าผมจะไม่แต่งอะไรเยอะนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะขับเป็นรถเดิมๆเลยดีกว่านะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าในส่วนของตัวรถเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เสียงเครื่อง6สูบคันนี้นี่คือแบบนิ่มจริงๆครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้าง ไปครับ โอ้ยเลี้ยวดีนะเนี่ย อันนี้คือผมยังไม่ได้แต่งเลยนะ เฮ้ยแต่เลี้ยวดีนะคันนี้ ความเร็วอาจจะยังไม่ได้เยอะนะ นี่ โห เอ้ยมันมีปีกสามารถพับได้นี่ โอ้โห เปิด DRS ได้ด้วยคันนี้ <laughs> เหมือนฟอร์มูล่าวันเลยทุกคนเนี่ยเห็นไหม โห ก็ว่าทำไมมันถึงดีสุดเนี่ย โห ของแต่งโหดมากเลยนะคันนี้ จัดมาให้หนักๆเลยครับ Porsche 280 ไปแล้ว แตะ300 ได้เลยนะเนี่ย ลงเนินไป โห 300 ได้ ว้าว เดี๋ยวเรามาแข่งกันเลยดีกว่า อันนี้เป็น Street Race อ่ะ เดี๋ยวเราจะเป็น Street Race แล้วกันอ่ะ มา อันนี้เป็นสนามแรก จัดป้าย 518 แรงม้านะคันนี้ ถึงจะไม่ได้แรงอะไรมากแต่ก็ถือว่าแรงนะ เลี้ยวดีด้วย ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เรามาดูกันใน race แรกกัน ไปครับ let's go ลุย ไปเลย เกียร์2ไป อันนี้ 70 กิโล โอ้โห เร็วนะ ออกตัวก็เร็วใช้ได้อยู่ คันนี้นิ่งๆนะ เวลาออกตัว มา R35 มี R35 Huracan กับ Mustang Hot Wheels ไปครับ เหยียบยาวไปเลย 240 กิโลต่อชั่วโมง โอ้ยแป๊บเดียว 250 แล้วนะเนี่ย จะ 250 แล้ว ไวมาก โอ้ย เรียบร้อย โดนไปครับ ด้านหน้ามีรถ เป็น Noble ใช่ปะ Noble Porsche แล้วก็ Ford RS 200 นี่ โดนแซงไป เรียบร้อย แป๊บเดียวมาที่ 4 แล้วนะเนี่ย ไวมากเลย คันนี้นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในคันที่ผมรู้สึกชอบมากเลยนะ เพราะว่ามันเลี้ยวดีด้วย นอกจากจะเลี้ยวดียังไม่พอ เรื่อง performance อะไรก็ไม่ได้แย่เลย อันนี้ขนาดเดิมๆนะ อันนี้ขนาดเดิมๆเลยนะเนี่ย ถึงแม้จะไม่ได้แรงมากก็เหอะ ไปตอนนี้ขับตามที่2กับที่1ไป ที่2กับที่1เร็วมากเลยนะน่ะ น่าจะเป็นเปอร์โยปะ ผมว่าน่าจะเปอร์โยแน่ๆเลย แล้วก็มีอะไรนั่นอ่ะ อันนั้นเหมือนฟอร์ดปะ หรือไม่ก็โฮลเด้นเนี่ยแหละ ขับตามไป เอ้ยผมว่าผมพอจะตามได้นะเนี่ยตอนนี้ ด้านหน้าตรงนี้เบรกโอ้ย โอ้โห เอ้ย แล้วเสียบได้ โอ้โห เสียบมาจากเลนนอก สวยเรียบร้อย ไปครับ เสียบมาสวยมากเมื่อกี้ ไปเปิด DRS ดูซิจะไหวไหม น่าจะพอได้นะเนี่ย เอ้ยยังไหวอยู่ โห ขนาดรถเดิมๆนะเนี่ยเลี้ยวดีมากอะ เหมือนรถเดิมๆก็ไม่ได้ขับยากอะไรขนาดนั้นนะ ขับง่ายกำลังแบบพอดีเลย เป็นรถ Porsche ที่ผมว่าแบบโหดสุดเลยนะตั้งแต่ที่ Porsche เคยทำมานะคันเนี้ย ได้ชุดแต่งมาก็เยอะด้วย แล้วก็ดีไซน์สวยด้วย คือผมว่ามันดีทุกอย่างอะคันเนี้ย เอาไปทำรถแข่งนี้ก็เท่ไปใหญ่เลยคันนี้ แหมคันนี้นี่ทำอะไรก็ลงตัวไปหมดอะ ผมก็อยากได้เหมือนกันนะคันนี้นะครับ เรียบร้อยจบที่1โห อันนี้ชิลจัดเลยเรียบร้อย ได้เป็นที่1ไป โห ง่ายเกินแหมได้ที่1โคตรง่ายเลย ในรอบนี้ผมก็จะทำเป็นในส่วนของตัวเครื่อง V12 นะไหนเรามาดูหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้าง Porsche มาใส่เครื่อง V12 ของรถแข่งนะครับนี่ โหแต่เสียง V12 ก็ดุดันเหมือนเดิมนะตามสไตล์เครื่อง racing นะครับ มาดูกันต่อในสนามที่2รอบนี้มาเป็นเครื่อง V12 บ้างจัดป้ายลุย ชึบ โอ้ย V12 เร็วอยู่นะ ไปครับไปครับโอ้โหแล้วถนนเปียกด้วยโอ้ยชนขอโทษครับ ไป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  เกียร์5ไป ชึบชึบโอ้ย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 ชุลมุนมากตรงนี้ แล้วแซงมาเรียบร้อย เกียร์3เร็วอยู่นะคันนี้ โหแต่เลี้ยวดีใช้ได้เลยนะเนี่ยอันนี้ที่ผมจูนมาอันนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะในรอบนี้ที่ผมแต่งมานะครับ ด้านหน้าเป็นจากัว กับแม็ก จากัวกับแม็กโอ้ยล้อล็อกโถยเบรกเยอะไปหน่อย มาด้านหน้าตรงนี้เป็นทางตรงครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าความเร็วสูงสุดจะได้เท่าไหร่ ถ้าเป็นเครื่อง V12 ไป ตอนนี้เหยียบไป250กิโลโอ้โหแรงจัดแรงจัด เหยียบตรงไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยจากัวเขามาว่ะ แตะ300นะเนี่ยเฮ้ย ทำไปเล่นนะ โหแตะ300ครับ แตะ300เบ่งหน่อย จึ๊บจึ๊บเขาโค้งมา สวย โหแตะ300เลยนะเนี่ยเมื่อกี้เร็วเหมือนกันนะ อยู่โพเดียมก็ไม่ได้แย่นะ เฮ้ยเขาเบรกเขาเบรก เคแมนเฮ้ยเสียบได้เรียบร้อยสวย <laughs> โดนเสียบไป เรียบร้อยโอ้ โดนเสียบไปดีโถ ง่ายจัด ได้โพเดียมก็ถือว่าคุ้มแหละ ในรอบนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบในส่วนของตัว top speed คันนี้กันบ้างรอบนี้ผมใส่เป็นเครื่อง V12 นะครับ มา เดี๋ยวเราไปกันตรงไฮเวย์ก่อนดีกว่ามา let's go ไหนดูซิว่าความเร็วสูงสุดคันนี้จะได้ที่เท่าไหร่ มา ได้เวลาเลี้ยวขึ้นไฮเวย์ครับ ไป let's go ลุยกันเลย เหยียบตรงไปครับ200กิโลและไวมากอ่ะ แป๊บเดียว200กิโล ไวเกิน เหยียบไปเลยครับตอนนี้280กิโล โอ้ยแรงอยู่นะเครื่อง V12 นี่เหยียบตรงไปเลยยาวๆ ตอนนี้เป็น320กิโล320กิโลตรงไป ตอนนี้340 340ได้นะเนี่ยคันนี้ ไม่ยากเลย ผมว่าคันนี้ราวๆประมาณ350ได้อะ ไม่ถึงกับ400นะ เพราะว่านี้ผมแต่งเป็น S1 ด้วย มาตอนนี้เรามาดูช่วงลงเนินกันบ้างดูซิว่าจะถึง360ไหม ตอนนี้กดมาตลอดนี่350รัวๆเลย361กิโล62 362กิโลต่อชั่วโมงว่ะ เอ้ยได้อยู่นะความเร็วโห ตึงจัดแหมความเร็วนี้ถือว่าได้เลยคันนี้เรามาดูกันในสนามสุดท้ายกัน let's go มารอบนี้ใส่เป็น V12 ยาวๆไปเลย มา อย่าไปเลยครับ เครื่องเป็น6สูบแต่ดันใส่เป็น V12 แหม สุดยอดจัดเลย ไปไปปึ๊บปึ๊บนี่ตอนนี้มาที่8ตอนนี้ที่8ครับ ตอนนี้ตรงมาที่5แล้วโอ้โหแป๊บเดียว top 5ไวมากอะ โคตรไวเลย มา ตอนนี้มา top 5ตอนนี้ตามที่4ที่3ที่2ไป โอ้ตอนนี้ติดๆกันเลยครับเหยียบตรงไป เปิด DRS มาด้วย ตรงนี้เบรกหน่อย ค่อยๆครับเขาโค้งมา อันนึงเขาใส่เป็น Forza Rear Wing นั่นน่ะ แหมโคตรน่าเกลียดเลยสนามนี้สั้นมากเลยนะเนี่ยแป๊บเดียวเอง วิ่งแป๊บเดียวก็จบแล้ว เฮ้ยอย่าหลุดขอบคุณครับ โหตึงมากเลยนะเนี่ยอันนี้ระดับยากสุดเลยนะที่ผมเล่นเนี่ย โอ้ย เกือบชน โอ้สนามสั้นมากอ่ะแป๊บเดียวเอง เอ้ยนี่ขนาดคลาส S1 นะเนี่ย เฮ้ยอะไรมันจะสั้นขนาดนั้นวะ โอ้ย โห เรียบร้อยหลุดเอาใหม่ เอาใหม่เมื่อกี้สั้นไปมารอบนี้ไหนมาดูซิ ยังไง ชึบโหชนไป โอ้ยขอโทษครับ ที่5นี่รอบนี้ได้เล่นอยู่ นี่ชนเข้ากำแพงเลย <laughs> ชนเข้ากำแพงเลย ด้านหน้าเป็นแมคลาเรนฮะ เป็นแมคลาเรน2คันแล้วก็ Porsche นี่เปิด DRS ตาม ชืบรอบนี้ได้เล่นอยู่นี่โดนแซงไป รอบนี้ได้เล่นอยู่นะ โอ้ยโอ้โหโดนแมคลาเรนเสียบ โอ้โห ตึงจัดแมคลาเรน เสียบแบบตึงๆเลยโอ้โหอะไรครับเนี่ย เนี่ยแหละถ้าตรงนี้เขาเบรก เราน่าจะเสียบได้เอ้ยพอมีโอกาสได้เสียบอยู่นะ มาว่าไงแม็ก ว่าไงแม็ก เอ้ยตรงนี้ผมเสียบได้ นี่โดนเสียบไปเรียบร้อย โอ้โห เสียบสวยจัดเมื่อกี้เรียบร้อยที่ได้ที่2ก็ไม่ได้แย่นะโพเดียม2ครั้ง โดนแมคลาเรนเสียบทีนี่คือเสียจังหวะตามที่หนึ่งเลยแหมเรียบร้อย เอาละครับสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นประมาณนี้กับ Porsche 911 GT3 RS ปี 2023 ก็สำหรับในวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ใครที่อยากได้คันนี้ก็อย่าลืมไปทำ Festival Playlist ในส่วนของฤดูร้อนให้ได้ 20 คะแนนด้วยนะครับ เพื่อเอามาแลกรถคันนี้นะ และในสัปดาห์หน้านี่ก็จะเป็นรถ Porsche 911 Dakar นะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับ Porsche คันต่อไป ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ